ฉันอยากเจอกลัวว่าเธอจะติดใจฉันนะสิตรงเข้าไป
มองไม่เห็นเลยน่ะ
เต็มที่ ยี่ยี่ยี่ ไม่อยู่และที่นี้
ละ
เบรกแตก มันยังไม่อยู่ มันยังไม่อยู่ไม่อยู่มันเบรกแตก เบรกแตก มันยังไม่อยู่ มันยังไม่อยู่ไม่อยู่มันเบรกแตก
ที่จะควบคุมไม่ช่างมาชุดคงไม่อยู่ตอนนี้
ถ้ามีนะ
ลายสปีนี้ไปตอนไหนไม่รู้อยากจะลองพุ่งชนเข้าไปในของดวงใจเธอดูเอาไว้
เอ้ยเพื่อนนิวมานี่หว่าใช่
ไม่รู้เป้าหมายฉันที่มีอยากชนเข้าไปให้เธอรู้ว่าเจ็บครั้งนี้จะทำให้เธอประทับใจฉันในลีลารถความรักไม่มีกันชนเพราะฉันไม่ได้แต่งมาเอามา
โคตรเจ็บเลยบาเลส
อยากเธอฉันอยากเจอกลัวว่าเธอจะติดใจฉันนะสิตรงเข้าไปอยากให้เต็มที่
โอ้ดูดิ ดูเล่นเลย เอาบาเลสมายิงพี่เฉยเลย ดูเล่นเลย
มันยังไม่อยู่ไม่อยู่มันเบรกแตก เบรกแตกมันยังไม่อยู่
บุกเด เล่นบาเลสบุกเด
ขับรถจะตกถนนเพราะว่าบังเอิญไปเจอไฟหน้าทางจะซีนอนเพราะว่ามันสู้จนตาพร่าอยากรู้จริงๆว่าดวงกลมๆไปทำที่ไหนกันมาไอเราก็ขี้สงสัยเลยอยากปิดไม้ตามไปปาดหน้าปาดซ้ายปาดขวาปาดหน้าปาด
ไม่ใช่แดงนะมันบาเลส
อยากชวนน้อง
พี่ยอม
ปั๊มขับรถคุยกันไม่โอเครถน้องดูท่าจะแรงแต่มาสักแพงใช่ไหมล่ะเน่วันไหนอยากจะออกรถให้เปิดพี่ไว้ว่าแดดเน่
อ้าวมันแย่งพี่อ่ะ ดูดิ เป็นนิวป่ะน่ะ
ตรงเข้าไปอยากให้เต็มที่ ยี่ยี่ยี่ ไม่อยู่และที่นี้ เบรกแตก มันยังไม่อยู่
บาเลส
ไม่อยู่ไม่อยู่มันเบรกแตก เบรกแตก มันยังไม่อยู่ มันยังไม่อยู่ไม่อยู่มันเบรกแตกเบรกแตก มันยังไม่อยู่ มันยังไม่อยู่ไม่อยู่มันเบรกแตก เบรกแตก
โอ้ดูดิ
มันยังไม่อยู่ไม่อยู่มัน
มันโตป่ะ มันเก่งๆไปนะ โนไม่ให้แล้ว โคตรดีเลย
มันเบรกแตก เบรกแตก มันยังไม่อยู่ มันยังไม่อยู่ไม่อยู่มันเบรกแตก
เล่นดีๆละ โอ้
Double kill.
เจอด่านอีกแล้วนี่มันอะไรกันวะหน้าตาผมใช่ไหมฮะที่พิษระ
สองเลยเว้ย
อย่ามาจับอะไรแล้ว อะไรแล้ว เดาจากหน้าไม่ได้นะครับ มีลางสังหรณ์ตอนออกมาเจอเขาเต็มเต็มตระการตาเลื่อนย้ายกันทั้งสอนอมาสิกกียืนชิวลาลาจะ
อ๋อเพื่อนน้องอร่อยพี่เหมือนกันอะ
แอลกอฮอล์ตรวจภายนอกยังไม่พอตรวจภายในเหมือนไปพบคุณหมอทุกคนจะรักมันเลยเนาะเอาอึไปตรวจพยาธิแทนได้ไหมไอ้ชี้ให้เป่าว่าตอนนี้ไม่ไหวน่าซื้ออย่างผมไม่เห็นจะน่าสงสัยเจอด่านอีกแล้วนี่มันอะไรกันวะหน้าตาผมใช่ไหมฮะที่ผิดระเบียบต้องจ่ายอย่ามาจับอะไรแล้ว อะไรแล้วเดาจากหน้าไม่ได้นะครับ
เป่าจะเป่าหรือไม่เป่าจะเป่าหรือไม่เป่าจะเป่าหรือไม่เป่า
ขอดูกันได้หรือเปล่า
จะเป่าหรือไม่เป่าจะเป่าหรือไม่เป่าจะเป่าหรือไม่เป่า
ขอดูกันได้หรือเปล่า
อย่าลีลาครับกรุณาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป่าได้อย่างเดียวห้ามรูดห้ามรูดเดี๋ยวเครื่องเสียไอ้คันที่แล้วเครื่องช็อตไปเลย
ก็คือแล้วครับพี่
เอาไปเลียทำลายทรัพย์สินทางราชการติดคุกจริงๆนะเนี่ยเอาให้ไปช่วยยังไงดี ให้ไปช่วยยังไงดี
ปล่อยผมไปเถอะครับพี่ โอ้ยเชื่อผมเถอะพี่วัยรุ่นสมัยเนี้ยเขาไม่กินเหล้ากัน โอ้ยไม่ไหวจะเคลียร์ตรวจนั่นตรวจเนี่ยเดี๋ยวไปวัดทำบุญไม่ทันเจอกัน
เอาเขียนบ้านให้น้องเลย
นี่มันอะไรกันวะหน้าตาผมใช่ไหมฮะ
โอ้ สงสารน้อง
ผิดระเบียบผมจะอย่ามาจับอะไรแล้ว อะไรแล้ว เดาจากหน้า
บิวมันทนายไม่เล่นกับพี่วะ
จับจับใจอย่าเพิ่งจับ
นิว
จับใจอย่าเพิ่งจับจับจับใจอย่าเพิ่งจับผมไม่
ทนายไม่เล่นเคยเล่นไหม
จับใจอย่าเพิ่งจับจับจับใจอย่าเพิ่งจับจับจับใจอย่าเพิ่งจับผมไม่ชอบเป่าดูได้ไหมครับคงกลับไม่ถึงบ้านด่านมีอยู่ทุกที่ขับรถกันถึงบ้าน
โอ้ ดูดิ
ก็ยังมี
ทำงี้เหรอ
ไม่พักบ้างตรวจจังเลย
อยู่บน
แพ้ไม่เว้นสักครั้งไม่ต้องกลับบ้านกันพอดี
จ้องหน้ามันกดดันช่วยยิ้มให้กันสักหน่อยสิพี่จ้ายิ้มทีเจอด่านอีกแล้วนี่มันอะไรกันวะหน้าตาผมใช่ไหมฮะที่ผิดระเบียบผมจะอย่ามาจับอะไรแล้ว อะไรแล้ว
เดาจากหน้าไม่ได้นะครับ
โอ้
โอ้โอ้แล้วไม่ดื่มเหล้าโอ้โอ้แล้วไม่ดื่มเหล้าโอ้โอ้แล้วไม่ดื่มเหล้าโอ้โอ้แล้วดื่มนมจากเต้าโตแล้วไม่ดื่มเหล้า
นิวซื้อปืนมาแล้วกี่วัน
ไม่ดื่มเหล้า
ใจแพ็กอะ
โตแล้วไม่ดื่มเหล้าโตโต
7 วันได้อะ
เต้า
เฮ้ยเชียว ฮะ พี่เล่นสไนไม่เป็นไม่เก่ง
เดินลุยเข้าไปในปาร์ตี้ชนนมกับสาวสาวดูสักทีชนนมกับเธอคง
พี่ใช้มาโครเนี่ยพี่ฟันไม่ได้
happy แก้วเดียวไม่พอขอชนอีกสักทีเดินเข้าปาร์ตี้มีสาวเข้าไปเช็ค คนไหนก็ดูดี คนนี้ก็ตรงสเปคเดินเครื่องเต็มที่รุ่นนี้ไม่มีเก๊กจีบสาวเรื่องใหญ่เรื่องอายเรื่องเล็ก เขาไปเช็คเขาไปคุยแล้วก็ยิ่งแปลกใจเธอเต้นเธอตายผู้ชายน้ำลายไหล
อยากชนกันกับเธอสักครั้งได้ไหมอะ
ชนนมได้อย่างเดียวนะฉันจะบอกให้
อุ้ยเธอดูสุขภาพดีอุ้ยแม่ของลูกต้องแบบนี้อุ้ยเธอเอานมมาดื่มในปาร์ตี้
เต้นเบาๆระวังน้ำหกนะคนดีเดินลุยเข้าไปในปาร์ตี้ชนนมกับสาวสาวดูสักทีชนนมกับเธอคง
โอ้โหดูบาเลสทำเด็
happy แก้วเดียวไม่พอขอชนอีกสักทีเดินลุยเข้าไปในปาร์ตี้ชนนมกับสาวสาวดูสักทีชนนมกับเธอคง happy แก้วเดียวไม่พอขอชนอีกสักทีนมแบบนี้เจอแล้วต้องรีบสดนมสดสิงสิงพูดจริงไม่ประชด เอาหมดแก้วชนละกระดก
ค่อยๆใจเย็นๆอ้อยระวัง
นมหกอย่ามาจิอย่ามาจะ
มาเหอะนะไว
อย่ามาเอะอย่ามาอะ
นมใครก็ดื่มไป
อโนเนะไม่ใช่ละ
โตแล้วก็ดื่มได้
เรื่องนมนมไม่เข้าใครออกใคร
อุ้ยเธอดูสุขภาพดีอุ้ยแม่ของลูกต้องแบบนี้อุ้ยเธอเอานมมาดื่มในปาร์ตี้
เต้นเบาๆระวังนมหกนะคนดีนมมาเร็วดื่มนมดื่มนมดื่มนม
กำลังหานมไหนนมไหนนม
มาเร็วดื่มนมดื่มนมดื่มนม
กำลังหานมไหนนมไหนนม
มาเร็วดื่มนมดื่มนมดื่มนม
กำลังหานมไหนนมไหนนม
มาเร็วดื่มนมดื่มนมดื่มนม เดินลุยเข้าไปในปาร์ตี้ชนนมกับสาวสาวดูสักทีชนนมกับเธอคง happy แก้วเดียวไม่พอขอชนอีกสักทีเดินลุยเข้าไปในปาร์ตี้ชนนมกับสาวสาวดูสักทีชนนมกับเธอคง happy แก้วเดียวไม่พอขอชนอีกสักทีโอ้แล้วยิ่งชอบนมบอกตรงๆเลยก็ได้
ใครที่คิดเหมือนกันยกมือเลยไม่ต้องอายให้เกียรติทุกนมสมกับเป็นลูกผู้ชาย
โดนนมสักแก้วคืนนี้คงหลับสบายนมมองซ้ายมองขวามองหาคนชนนมสาวในสเปคตัวเล็กต้องดื่มนมไม่รู้ทำไมเป็นอะไรกับนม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 
อุ้ยเธอดูสุขภาพดีอุ้ยแม่ของลูกต้องแบบนี้เอ้ยเธอเอานมมาดื่มในปาร์ตี้
เต้นเบาๆระวังนมหกนะคนดี เดินลุยเข้าไปในปาร์ตี้ชนนมกับสาวสาวดูสักทีชนนมกับเธอคง happy แก้วเดียวไม่พอขอชนอีกสามทีเดินลุยเข้าไปในปาร์ตี้ชนนมกับสาวสาวดูสักทีชนนมกับเธอคง happy แก้วเดียวไม่พอขอชนอีกสามที
Red team win.